20,000บวกลบครับ
อุ้ยเขามีราคาด้วย ทาดา こんにちは <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANO ค่ะ และตอนนี้โนอยู่ที่งาน Trade Day ค่ะ อยู่ย่านรัชดา ซึ่งโนเนี่ยมาในนามของ Forbidden Forbidden เนี่ยเป็นแหล่งรวมสาวๆ ที่จะมีการขายการ์ด limited ด้วย ซึ่งงานนี้เนี่ยเราจัดขึ้นเพื่อ FC โดยเฉพาะเลย อยากจะรู้แล้วใช่ไหมว่าในงานมีอะไรกันบ้าง ไปดูกัน มีการ์ดโนด้วย วันนี้อยู่กับน้องสองรับหน้าที่เป็นพิธีกรด้วย เดี๋ยวมาดูนะ เพราะว่าพิธีกรไม่รู้เรื่องอะไรเลย เดี๋ยวน้องสองจะพาโนไปทัวร์นะทุกคนว่าในงานมีอะไรบ้าง อากาศดีมาก ไม่ร้อนเลยแบบเย็นสบายอ่ะ โอ้ ถามก่อนเลยใบไหนแพงสุดคะ
ใบนี้ไงครับ
อันนี้นะคะ ประมาณได้ไหมคะว่าอยู่ที่เท่าไหร่
20,000บวกลบครับ
อ๋อ เบามากแลกกับกล้องได้ไหมคะ กล้อง อันนี้จากบูธอะไรคะ
ส่งจู้พาเจงครับ
โอเค วันนี้มีการ์ดอะไรที่อยากจะแนะนำของเราขอสักหนึ่งใบค่ะ
ใบนี้ก็ได้ครับ อันนี้
ใครก็ได้ นี่อุ้ยเขามีราคาด้วย ทาดา ไปขอบคุณค่ะ หยอกคืนก็ได้แหม ว้าว ทุกคนพี่ FC เขาใส่เสื้อโนมาด้วยเห็นเปล่า ขอหยิกหัวนม น่ารักอ่ะ สวัสดีค่ะ โนเกียนะคะ เป็นน้องใหม่ค่ะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็ฝากหัวใจด้วยนะคะ
โอ้โห แบบนี้รับฝากไหมคะพี่บี้
เมื่อกี้พาทุกคนไปเดินในงานมาเป็นไงบ้าง มีการ์ดให้เลือกเยอะมาก ใครอยากจะรู้รายละเอียดเนี่ยก็ไปดูในไลฟ์สด Forbidden ได้นะคะ เพจ Forbidden ค่ะ แล้วตอนนี้เนี่ยเขาให้โนพักก่อนเดี๋ยวโนไปพักก่อนนะคะ อีกคือ วู้ ซูมเข้ามาใกล้ๆโนหน่อย ซูมมาซูมมา ถ่ายโนหรือถ่ายใคร โอเค หันมา ไม่ได้เลยเนาะ เดี๋ยวโนเนี่ยจะต้องเปลี่ยนชุดเป็นชุด ฟุตบอล เดี๋ยวรอดูนะคะว่า <laughs> ในงานจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อน นี่คือน้ำผึ้ง น่ารักไหม น่ารักมากชื่ออะไรชื่ออะไร
สวัสดีค่ะแฟร์ค่ะ
แฟนวันนี้เอามากี่ซีซี
วันนี้เอามา 450
ทางออกอยู่ตรงไหนคะเนี่ย ชื่ออะไรคะ
สเปรย์ค่ะ
เอามากี่ซีซีอ่ะ
ของจริงของจริง
โอ้ เอางี้ให้สาวๆเปิดวาร์ปหน่อยดีไหมทุกคน เอาปะเอาใช่ไหมเปิดวาร์ปหน่อยค่ะ
ค่ะ PPAETONGG นะคะ
NAMPHUNGBWK ค่ะ
KHLP.W ค่ะ
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราสี่คนเนี่ยจะไป blocking เดี๋ยวไปดูต่อนะว่า blocking ยังไงกันบ้าง ไปดูค่ะ เมื่อกี้ไปถ่ายสาวมาใช่ไหม <laughs> เมื่อกี้เห็นอยู่ โอ้ถ่ายเยอะกว่าน้องอีกนะเมื่อกี้ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ photo booth ก็เดี๋ยวจะมีถ่ายรูปซึ่งโนก็ไม่เคยเหมือนกัน เดี๋ยวดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ อยู่กันแค่น้ำผึ้งสองคน เดี๋ยวมาดูว่าเป็นไง โนได้การ์ดเพื่อน
ถ่ายจากเครื่องฉันใช่ปะ
เซ็กซี่มากอะแต่ละคนอะ ได้การ์ดมอสด้วย เป็นลายเซ็น Limited Edition เดี๋ยวไปแจกสาวดีกว่า นี่มอส ได้มอสด้วยลายเซ็นด้วยเลยให้เพื่อนไงเผื่อเพื่อนแบบอยากแจก FC ค่ะ มาริ ใครวะ เอ้ยนี่ไงสองคนนี้ไม่อยู่ โอเค เหลือแค่ของตัวเองกับของเพื่อน เป็นยังไงบ้างคะทุกคน และนี่ก็คืองาน Trade Day 3 ค่ะ ซึ่งโนมาในนาม Forbidden Fruit นั่นเอง สาวๆ หลายคนน่ารักมาก เพื่อนๆล่ะคะชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้โนด้วยนะคะ ส่วนวันนี้โนขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย อีคุยคุยคือว้าว